demon 125 ปุ่มกดสตาร์ท กดไม่ติด เปิดกุญแจขึ้นมาแล้วกดสตาร์ทแบบไม่มีเสียงอะไรนะครับ แบบกดปุ่มเนี้ย กดปื๊บปื๊บแล้วไม่มีเสียงอะไรเลย ไฟอะไรติดปกติแต่เสียงไม่มี เข็นกระตุกติด แต่กดปุ่มเนี้ยกดยังไงก็กดไม่ติดนะครับ ผมมีคำตอบให้ในคลิปนี้เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร โอเคครับ ถ้าเกิดสมมติว่ารถของเพื่อนๆนะครับ ที่ กำเบรกปุ๊บกดปุ่มสตาร์ทแล้วมันไม่มีไฟกระพริบไม่มีเสียงอะไรเลย เหมือนเรากดยังไงก็กดไม่ติด แต่เวลาเรา เข็นรถไปแล้วกระตุกอย่างเงี้ย คือมันติด แบบนี้ให้เรามาแก้ที่ตัวนี้นะครับ ทำไมมันมืดวะเนี้ย มันเป็นมืดๆนะครับแต่แป๊บนึงนะ ดูฝั่งนี้สิ ฝั่งนี้มืดไหม พอได้ ให้เราถอดน็อตนะครับ มันจะมีน็อตอยู่ตรงเนี้ย อยู่ข้างล่างให้เรามาดูน็อตตรงนี้นะ มันจะมี3ตัวนะครับ ให้เราไขน็อตออกมาเลย ไขน็อตออกมา3ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะไขให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยว ไขให้ดูนะครับ โอเคครับ จากที่เราถอดน็อตออกมาเรียบร้อยแล้ว น็อตจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ ดูดีๆนะ เวลาใส่มันจะใส่มีน็อตขนาดนี้เลยนะ มีสั้นมีกลางมียาวนะครับ แล้วเราก็มาถอดน็อตตรงนี้ออกอีกตัวนึง ทำไมมันมืดวะเนี่ย เห็นป่ะ มันจะมีน็อตข้างในอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ขันน็อตใช่ป่ะ มันมืดว่ะ ให้เราเอากระดาษทราย ให้แหย่เข้าไปตรงนี้เลย เนี่ย ให้เราแหย่ไปตรงนี้มันจะเหมือนมีถ่านมีอะไรอะ มีสปริงอยู่ข้างในอะ ให้เราเอากระดาษทรายไปขัดนะครับ ไปขัดตัวข้างในนะครับ มันจะมีเหมือนก้อนถ่านก้อนสปริงอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่มันจะมาประกบกันนะก็คือไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจะสนิมขึ้นนะครับ เฮ้ยทำไมกล้องไม่โฟกัสวะ มันจะเป็นสนิมขึ้นนะครับ ให้เราทำการเอากระดาษทรายมาขัดขัดขัดข้างในตรงเนี้ย มันไม่ค่อยโฟกัสว่ะผู้ชม อะไรวะเนี่ย กล้องเป็นไรวะเนี่ย โอเคครับ ให้เราไปขัด คือเราจะถอดน็อตอันนี้ออกมาเลยก็ได้นะ ให้เราไปขัดข้างใน ถ้าเกิดแบบนี้มันจะติดนิดนึง แต่ถ้าเกิดใครกลัวขันไม่ได้หรือลืมอะไร ก็กระดาษทรายแย่ๆเข้าไปก็ขัดขัดขัดนิดนึง ก็คือ มันจะเกิดขึ้นเพราะว่ารถเรามันจอด ตากฝนตากแดดตากลม แล้วก็ล้างแล้วน้ำเข้าไปนะครับ แล้วเกลือมันจะขึ้นนะครับ คราบเกลือแบบนี้เห็นป่ะที่มันเป็น แบบนี้หรือคราบสนิมที่เราล้างรถแล้วอ่ะมันจะไปติดกับ เหมือนก้อนถ่านเนี่ยมันจะต้องไป spark กันอ่ะ มันทำให้รถ มันติดแล้วมัน สตาร์ทไม่ติดนี่แหละแก้แค่จุดนี้จุดเดียวถ้าเกิดเป็นท่านผู้หญิงที่ขับรถอยู่ แนะนำให้ไปหาช่างก็ได้นะครับถ้าเกิดว่ากลัวเราทำไม่เป็นอย่างเงี้ย หรือกลัวเราถอดอะไรแล้วใส่คืนไม่ได้แนะนำให้ไปหาช่างนะครับ ก็คือมันจะต้องถอดออกมาหมดเลยนะ ถอดตรงนี้ออกมา เพื่อที่จะให้มันขันได้นะครับแล้วเวลาใส่จะใส่ผิดนะใส่ผิดนี่คันเร่งจะหมุนขึ้นข้างบนเลยนะ <laughs> ผมเคยใส่แล้วคันเร่งนี่หมุนขึ้นข้างบนเลยไม่ได้หมุนลงมาข้างล่างแล้วเวลาบิดทีนึงต้องบิดอย่างเงี้ยก็คือมันต้องแบบ ถ้าเกิดทำไม่เป็นอะแนะนำไปหาช่างนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นวัยรุ่นที่แต่งรถอย่างเงี้ยทำเองได้แน่นอนผมเชื่อในประสิทธิภาพที่คุณของคุณอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นพ่อบ้าน หรือเป็นแม่บ้านที่แบบ อายุเยอะๆหรือแบบขับรถมาแล้วลูกหลานไปดูให้อย่างเงี้ย เอาไปหาช่างดีกว่าช่างเพราะว่าช่าง รถมันปุ่มเนี้ยสตาร์ทไม่ติดแกะให้หน่อยเนี่ยไปดูคลิปมาเขาให้ทำแบบนี้แบบนี้ ก็บอกเขาไปแล้วช่างก็จะทำเองแต่ถ้าเกิดช่างบางคนแบบ อีโก้สูงๆนิดนึงอ่ะก็แบบ เหมือนแบบรู้นะอะไรประมาณนี้คือเขาจะบอกว่า เราทำให้นะรู้นะแบบ ไม่ต้องบอกก็รู้อะไรประมาณนี้นะถ้าเกิดเราไปบอกเขานะผมเคยเจอมากับตัวแล้วแบบนี้ ถ้าเกิดทำเองได้ก็ทำครับไม่ต้องเสียตังค์เลยครับ รถผมจอดคือแบบตอนที่กระตุกก็คือแบบกระตุกติดนะแล้วแบบเป็นที่อะไรวะงงอยู่ตั้งนาน ไปเปิดเจอใน YouTube คลิปหนึ่งแต่ไม่ใช่เดมอนนะที่เขาทำนะมันเป็นของฟีโน่เขาก็เอาออกมาเอากระดาษทรายมาขัดขัดเอาสตาร์ทติดของเราก็เป็นแบบนี้นี่หว่า ก็เลยลองมาทำดูก็ติดเหมือนกันนะครับติดปกติ จะมีง่ายๆประมาณนี้เลย ถ้าเกิดระบบอย่างอื่นมันติดปกตินะคือปุ่มสตาร์ทมันกดไม่ติดแล้วเราลองเข็นรถแล้วมันกระตุกติดอ่ะก็คือให้เรามาซ่อมที่จุดนี้จุดเดียวเลย แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรา ปุ่มตัวนี้ มันกดติดแต่เราเข็นรถไปแล้วเข็นกระตุกเนี้ยมันไม่ติดก็คือตัวนี้ไม่เกี่ยวละเป็นที่ระบบอย่างอื่นละไปล้างคาบูไปเช็คแบต มีอยู่แค่นี้ครับเดมอนที่จะเจอนะ โอเคครับจะมีประมาณนี้ ถ้าเกิดใครยังสงสัยอะไรก็คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ เนี่ยแต่จุดเนี้ยมันกล้องมันมองไม่เห็นนะไม่รู้เป็นอะไร เอากระดาษทรายแหย่ๆเข้าไปอะพับเล็กๆแล้วก็ไปขัดขัดขัดจิ้ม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 มันอย่างเงี้ยมันก็จะออกแหละมันก็ เราก็อย่าเพิ่งปิดมันนะก็ลองกดสตาร์ทดูก่อนว่ามันติดไหมถ้าเกิดไม่ติดก็ขัดจนกว่ามันจะติดนะครับ ไม่ใช่ว่าขัดนิดเดียวแล้วมันไม่ติดเป็นอย่างอื่นไม่ใช่นะคือเราต้องขัดขัดให้แบบขี้เกลือคราบสนิมมันออกก่อนนะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสไม่เป็นใจเลยว่ะ โอเคครับ มีประมาณนี้นะ ไปเจอกันโอกาสหน้า บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ